สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำสร้อยข้อมือสวยๆ เป็นลายแบบนี้นะคะ ลายคล้ายๆกับลายเกลียว แต่ว่าไม่ใช่ลายเกลียวนะ ด้านล่างมันจะเป็นลูกปัดสองมิลเล็กๆค่ะ ฐานด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นดอกไม้ เป็นดอกหลากสีนะคะ มีน้องในเพจ ทักเข้ามาถามค่ะ บอกว่าช่วยสอนลายนี้ให้หน่อยได้ไหม จริงๆวิธีทำมีหลายวิธีค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนเป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆแล้วกันนะคะ อุปกรณ์เราก็จะใช้อันนี้เป็นคริสตัลชวารอฟสกี้ขนาดสี่มิลค่ะ แล้วก็แปดมิลนะคะ อันนี้เป็นคริสตัลจีนนะคะ ลูกปัดสีเงินสองมิลค่ะ ลูกปัดญี่ปุ่นนะคะ เอ็นใช้เบอร์สามสิบให้เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นยาวสักหนึ่งวาครึ่งยาวๆเลยนะ แล้วก็มีตะขอกระดุมแบบนี้นะคะ ให้เราแกะออกมาเป็นสองชิ้น เอ็นที่เราดึงมาหนึ่งวาครึ่งให้เราจับทบเป็นสองเส้น แล้วก็ร้อยสองเส้นขึ้นไป เมื่อพับลงมามันจะกลายเป็นสี่เส้น ก็คือลายนี้เราจะใช้เอ็นสี่เส้นร้อยขึ้นไปนะคะ หยิบหนึ่งเม็ดขนาดสี่มิลร้อยลงไปค่ะ และก็ขนาดแปดมิลหนึ่งเม็ด ร้อยลงไปทั้งสองเม็ดนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราหยิบเอ็นมาสองเส้น เราจะร้อยขึ้นไปทีละสองเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดลงไปค่ะ สองข้างใส่ให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หยิบหนึ่งเม็ดเล็กมาสวนลงไปค่ะ แล้วก็ทำสองเส้นเดิมนะคะ ขวาใส่เม็ดซ้ายใส่เม็ดแล้วก็สวนลงมาค่ะ ต่อไปเราจะมาทำสองเส้นล่างนะคะ หยิบเส้นหนึ่งมาใส่เม็ดลงไปห้าเม็ด แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดเล็กค่ะ ร้อยไปที่เม็ดเล็กซึ่งจะอยู่ใกล้กับเม็ดใหญ่นะคะ ต่อไปอีกเส้นก็ทำเหมือนกันค่ะ ใส่เม็ดเล็กลงไปห้าเม็ดนะคะ แล้วก็ใช้เส้นเดิมนะ ที่เราใส่เม็ดห้าเม็ดนะคะ ร้อยไปที่เม็ดเล็กเม็ดแรกนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้กับเม็ดใหญ่ ร้อยขึ้นไปแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ เราจะทำสองเส้นบนที่มันอยู่ใกล้เม็ดใหญ่สองเส้นนี้นะคะ ใส่เม็ดลงมาขวาใหญ่หนึ่งเม็ด ซ้ายใหญ่เล็กส่วนเล็กค่ะ แล้วก็ยังทำสองเส้นเดิมอยู่ค่ะ ขวาใส่เม็ดซ้ายใส่เม็ดค่ะ ใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะ สวนเม็ดทางซ้ายลงมานะคะ จากนั้นหันกลับมาด้านล่าง เราจะทำสองเส้นด้านล่างนะคะ ก็คือเราจะร้อยสลับกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำเส้นทางขวาก่อนค่ะ ใส่สามเม็ดเล็กลงมา แล้วก็ใช้เส้นเดิมที่ใส่สามเม็ดเมื่อกี้นะ ร้อยไปที่เม็ดเล็กที่อยู่ใกล้เม็ดใหญ่ เม็ดนี้นะคะ ร้อยให้ถูกเม็ดนะ ร้อยขึ้นไปค่ะ จากนั้นก็หันมาฝั่งนี้นะคะ เส้นด้านล่าง ใส่เม็ดลงมาสามเม็ดเหมือนกัน แล้วก็ร้อยขึ้นไปที่เม็ดเล็กค่ะ มันจะอยู่ติดกับเม็ดใหญ่นะคะ ก็คือร้อยขึ้น แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำสองเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เราจะขึ้นดอกใหม่นะคะ ใส่เม็ดลงมาค่ะ ขวาใหญ่ซ้ายใหญ่เล็กส่วนเล็กนะคะ แล้วก็ทำเส้นเดิมอยู่นะคะ สองเส้นเดิมด้านบน ขวาใส่เม็ดซ้ายใส่เม็ดสวนลงมาค่ะ ใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะ ต่อไปหันกลับมาด้านล่าง เราจะทำสองเส้นด้านล่างนะคะ เริ่มจากเส้นทางขวาก่อนใส่สามเม็ดลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดเล็กเหมือนเดิมค่ะ ก็คือสเต็ปเหมือนกันเลยนะคะ ทำไปสักพักเราจะเข้าใจเลยนะคะ หันกลับมาฝั่งนี้ทำอีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นซ้ายล่างนะคะ แล้วก็ทำสองเส้นด้านบนค่ะ ใส่เม็ดลงมา ขวาใหญ่หนึ่ง ซ้ายใหญ่เล็กสวนเล็กนะคะ ขึ้นดอกใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ทำสองเส้นบนเหมือนเดิม ขวาใส่ใหญ่หนึ่งเม็ดเล็กสามเม็ด ซ้ายใหญ่หนึ่งเล็กสี่สวนลงมา จากนั้นก็ทำสองเส้นล่างเหมือนเดิม พยายามทำสเต็ปช้าๆนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันก็ลองหยุดวิดีโอนะคะ ใส่สามเม็ดเล็กลงมา แล้วก็ใช้เส้นเดิมที่ใส่เม็ดร้อยขึ้นไปที่เม็ดเดิมค่ะ เม็ดที่อยู่ติดเม็ดใหญ่นะคะ หันมาฝั่งนี้มาทำเส้นนี้เหมือนเดิม ใส่สามเม็ดลงไป แล้วก็ร้อยย้อนขึ้นมาด้านบน ร้อยที่เม็ดเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาสี่ดอกขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ทำสองเส้นด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ใส่เม็ดลงมาค่ะ ขึ้นดอกสีชมพูนะคะ แล้วก็ยังทำสองเส้นเดิมอยู่นะ ขวาใหญ่หนึ่งเล็กสาม ซ้ายใหญ่หนึ่งเล็กสี่ สวนเม็ดที่สี่ลงมาค่ะ แล้วก็หันกลับไปทำสองเส้นด้านล่าง วิธีก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันสเต็ปมีอยู่แค่นี้นะคะ ใส่สามเม็ดเล็ก แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดเดิมเลยค่ะ ติดกับเม็ดใหญ่เลยนะคะ เม็ดแรกเม็ดนี้นะคะ ทำเส้นฝั่งขวาเสร็จแล้วก็หันมาทำเส้นฝั่งซ้าย ซ้ายล่าง ก็ใส่สามเม็ดเล็กลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ร้อยย้อนขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ เม็ดเล็กนะคะ ต่อไปเราก็จะทำสองเส้นด้านบนเหมือนเดิม ขึ้นดอกใหม่นะคะ ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกสเต็ปทำเหมือนกัน ใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะ สวนลงมาแล้ว เราก็ไปทำด้านล่างต่อ ใส่สามเม็ดเล็กลงมา แล้วก็ร้อยขึ้นไปค่ะ ทำฝั่งขวาเสร็จแล้วเราก็หันมาทำฝั่งซ้ายนะคะ ซ้ายล่างนะคะ ใส่สามลงมาสวนขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ขึ้นดอกใหม่ต่อนะคะ ไล่สีไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะแต่งสีอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามใจเราเลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมขึ้นมาเรื่อยๆเลย ไล่ดอกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ทำด้านบนเสร็จแล้วเราก็ไปทำเส้นด้านล่างแค่นั้นเองนะคะ ทำไล่ไปเรื่อยๆจนได้ขนาดความยาวที่เราต้องการนะคะ ก็ลองวัดข้อมือเราก่อนนะคะ ทุกสเต็ปทำเหมือนกันเลยค่ะ พอเราทำไปเรื่อยๆสักพักเราจะเริ่มดูลายออกนะคะ ทุกดอกวิธีทำคือเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่สีตามที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้จะไล่โทนสีเข้มไปหาอ่อนประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้ขนาดความยาวที่เราต้องการนะคะ ฐานด้านล่างจะเป็นลูกปัดสองมิลนะคะ เราก็ใส่เส้นละสี่เม็ดลงมาค่ะ แล้วก็ใส่แปดมิลลงมาหนึ่งเม็ด สี่มิลลงมาหนึ่งเม็ด แบบนี้นะคะ ร้อยไปกับเอ็นทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดสีแดงขาว จากนั้นให้เอาตะขอกระดุมอีกข้าง มาร้อยไปกับเอ็นทั้งสองเส้นนะคะ แล้วก็ใช้เอ็นทั้งสองเส้นที่ร้อยตะขอนะ ร้อยย้อนลงไปค่ะ ย้อนเม็ดสีขาวแดงลงไปนะคะ จากนั้นก็จับสองเส้นร้อยสอดเอ็นไปเรื่อยๆนะคะ ร้อยซิกแซกไปมาเก็บเอ็นก่อนนะคะ ถ้าเราร้อยไปแบบนี้แล้ว ก็ไม่ขาดแน่นอนนะคะ มันไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะคะ อีกเส้นเราก็ร้อยเหมือนเดิมค่ะ ร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปมาตามลูกปัดแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ ส่วนเอ็นอีกสองเส้นเมื่อกี้เราร้อยย้อนขึ้นมาสี่ใช่ไหมคะ เอ็นอีกสองเส้นนี้ ให้เราร้อยย้อนลงไปที่เม็ดสีแดงค่ะ สีขาวไม่ต้องร้อยนะ ข้ามสีขาวไปให้ร้อยไปที่สีแดงค่ะ ทั้งสองเส้นนะคะ จากนั้นก็จับเอ็นทั้งสองเส้นร้อยเก็บเอ็น ร้อยซิกแซกไปตรงไหนก็ได้นะคะ ร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆ แล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะ ถ้าเราร้อยเก็บเอ็นไปขนาดนี้แล้วมันไม่หลุดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ข้อมือออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ จะทำสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ สีสลับ ขาวแดงก็สวยนะคะ หรือแดงดำก็สวยค่ะ อันนี้จะลองใส่สีตามที่น้องเขาอยากให้สอนนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ตะขอมีหลายแบบค่ะ มีทั้งแบบตะขอกระดุมแบบนี้ หรือ ตะขอก้ามปูแบบนี้นะคะ ตะขอกระดุมข้อดีก็คือว่ามันใส่ง่ายนะคะ ส่วนตะขอก้ามปู มันมีตัวสร้อยปรับระดับ สามารถปรับสั้นยาวได้นะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ จริงๆตะขอมีหลายชนิดมีหลายแบบนะคะ ฐานด้านล่างก็จะเป็นลูกปัดขนาดสองมิลค่ะ จากรูปมันจะมีตัวลูกตุ้มอันนี้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากทำแบบนี้ด้วย ก็ลองเข้าไปดูวิธีทำลายเกลียวตัวนี้นะคะ วิธีทำก็จะมี ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีแปะไว้ท้ายคลิปให้นะคะ วิดีโอจบแล้วค่ะ ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรนะคะสามารถเข้าไปในเพจนะคะ
คะ
หรือว่าทักแชทเข้าไปพูดคุยกับผู้สอนโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ